แฉพฤติกรรมลุงพล ลับหลังว่าคนอื่น วันที่ 9 ธันวาคม อุ๊บวิริยะผู้จัดการดาราชื่อดังเปิดใจว่า กรณีเพจ Facebook โพสต์เรื่องราวว่า ลุงพลใช้คำไม่สุภาพด่าตนในทางเสียหาย ตนทราบเรื่องแล้ว รวมทั้งมีแฟนคลับมาบอก ยอมรับว่าไม่ได้คิดอะไร คนเรามันนานาจิตตัง ต่างคนต่างพ่อแม่ ต่างความคิด คนโพสต์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ตนไม่ซีเรียส ถ้าใครอยากรู้ความจริงอะไร ให้ติดต่อมาที่ตนได้เลย พี่อุ๊บบอกอีกว่าตนเคลียร์ใจกับลุงพลแล้ว เข้าใจกันแล้ว คงจะไม่บูลลี่หรือต่อว่าอะไรกันแน่ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และยังสามารถร่วมงานกันได้ เชื่อว่าคนที่มีความคิดอย่างลุงพล คนที่มีวุฒิภาวะ คงจะมีความคิดไม่พูดแบบนี้ คงไม่ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพลับหลังแบบนี้ เด็กผิดก็ขอโทษผู้ใหญ่ ถ้าตนผิดก็ขอโทษเด็กได้ เรื่องนี้ไม่ได้กระทบต่อการดำเนินชีวิตของตน อยากบอกว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ทุกวันนี้อยากอยู่แบบมีสันติสุข ต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง เรื่องส่วนตัวจะไม่ยุ่ง เราเป็นมืออาชีพ เรื่องแฟนคลับมาต่อว่าก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเป็นเรื่องปกติ รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องของปุถุชน นางจำลองแดนกาใสหรือยายลองเปิดเผยว่า เรื่องที่ห้ามไม่ให้เข้าบ้าน ตนก็ไม่เห็นลุงพลพูดอะไร ก็ยังคุยกันปกติ ตนเข้าออกบ้านลุงพลก็ไม่ได้พูดอะไร ส่วนเรื่องที่เพจดังได้โพสต์แฉว่าลุงพลส่งข้อความให้เพจโพสต์เรื่องห้ามป้าถอนและยายจำลองเข้าบ้าน เพราะกลัวจะเข้าไปขโมยของ ตนไม่ได้คิดอะไร เพราะตนยังไม่ได้อ่านโพสต์ แต่หากเป็นเรื่องจริง ตนคงเสียความรู้สึกและเสียใจ แต่คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้เป็นเรื่องจริงก็คงต้องคุยกันเหมือนเดิม ขณะเดียวกันเรื่องที่หมอปลาเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ ตนคิดว่าเป็นสิทธิ์ของหมอปลา ตนเรียนมาน้อยคงจะไปวิจารณ์เรื่องใหญ่แบบนี้ไม่ได้แต่อยากฝากบอกหมอปลาน้ำฟ้าและลุงพลให้ต่อสู้กับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังผ่านเข้ามาในชีวิต นอกจากนี้จินตหรา พูนลาภ นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง ซึ่งมีกำหนดจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่บ้านกกอกในวันที่ 7 ธันวาคม 63 แต่ก็ต้องถอนตัวร่วมงานดังกล่าว เพราะปัจจุบันได้เลยกำหนดคิวงานและยกเลิกไปแล้ว ส่วนเรื่องเศรษฐีที่ไม่จ้างงานวันที่ 7 ธันวาคม และช่วงที่ผ่านมาที่มีการขึ้นแสดงคอนเสิร์ตจินตหรา ก็ไม่ได้เชิญลุงไปร่วมงานด้วยเช่นกัน เนื่องจากเป็นช่วงที่มีกระแสข่าวว่าอุ๊บวิริยะไม่พอใจลุงพลเทงานที่รับเป็นพรีเซนเตอร์ ก่อนจะมาเคลียร์ใจแล้วคืนดีกันในภายหลัง ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao.com